เพราะผมมั่นใจตัวผมยังทำอะไรได้เหมือนกับคนขาดีๆหมด สมัยก่อนเนี่ยเป็นท้องทุ่งนา เป็นท้องทุ่งนาส่วนมากอาชีพก็ทำนา ทำนาทำไร่ จะไปนู้นเงินทองก็ไม่มีพ่อแม่ยากจนก็ไปเลี้ยงควาย ไปเล่นกลับมาฝนมันตกก็กลับมาบ้าน กลับมาบ้านแม่เขาใช้ไปล้างจานก็ต้องลงบันไดไปหาน้ำมันบ่อบ่อมันลึกไงหน้าแล้งน้ำมันแห้งไง ก็ลงบันไดไปแล้วฝนมันตกมันลื่น ลื่นแล้วก็ไปตกก้นบ่อเนี่ยขามันก็ไปโดนขอนไม้ ทำให้สะโพกเราอ่ะมันหลุด
จากความประมาทที่เกิดขึ้นแม้แต่เพียงครั้งเดียวก็ตาม อาจทำให้ชีวิตที่เหลืออยู่ของคนคนหนึ่งต้องลำบากมากยิ่งขึ้น ต้องใช้ความพยายามมากกว่าคนอื่นอีกหลายต่อหลายเท่า
ก็ตัวเต๋ตัวเต๋มาหางานทำก็มาทำงานอยู่ที่ประตูน้ำอ่ะ import export พวกน้ำยาล้างแอร์น้ำยาทำความสะอาดอะไรเงี้ย ทำได้พักก็ออก ก็เห็นบริษัทในเลิศอยู่ตรงประตูน้ำเขารับสมัคร พนักงาน ช่าง ก็ไปสอบไปสมัครเป็นช่างซ่อมรถยนต์อ่ะ อ๋อสมัยก่อนนั้นผมก็ไม่ได้พักอยู่ที่นี่ผมพักอยู่สำโรง พักอยู่สำโรงอยู่กับพี่ชายผม จังหวะวันนั้นน่ะ คนข้างบ้านเนี่ยคือพ่อเขาเนี่ยละรถเขาเสีย เขาเห็นเราเป็นช่างเขาก็เรียกให้ไปดูรถเขา ก็ไปดูรถให้เขาซ่อมรถให้เขา เขาก็รักเราเขาก็ชอบนิสัยเราแล้วตอนหลังเขาก็จะหาผู้หญิงมาให้เรา เขาบอกจะจะมีเมียไหมก็จะหาผู้หญิงให้คนเอาไหม ไอ้เราก็บอกไม่เอา เขาก็พาผู้หญิงมาดูสามคน สี่คนให้ผมชี้ให้เลือกเขานั่งเลือกเลยให้ผมชี้ ผมก็บอกไม่เอา <laughs> ผมไม่ถูกใจ ผมไม่เอาทั้งนั้น เขาบอกแล้วมึงเอาใครวะมึงชอบใครวะ
เราก็ไม่รู้หรอกแต่ว่าพออันนั้นพ่อแม่ของเราก็บอกว่าให้ให้ชอบอ่ะ
ตอนแรกชอบป่ะครับ
ไม่ชอบ
อ้าวทำไมอ่ะ
ก็ก็ยังไม่เคยไม่เคยไปเที่ยวไม่เคยไหนด้วยกันน่ะก็ไม่ชอบแต่ว่าทางของเขาอ่ะผู้ใหญ่เขาแบบว่าญาติผู้ใหญ่เขาดีอ่ะ แต่ทางของแฟนน่ะตัวอย่างพ่อแม่เราก็บอกว่าเนี่ยถ้าชอบกับคนนี้จะสบายลูก
แล้วก็ในในอ่ะเขาก็คงรู้ว่าเขาเป็นผู้ใหญ่เดือนสองเดือนผมก็ให้แม่ไปขอ
จากความมุ่งมั่นมานะอุตสาหะนี้เอง ทำให้ชีวิตของวิชน ปานุสา เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น โดยเฉพาะเรื่องของหน้าที่การงานที่กำลังจะเริ่มต้นใหม่กับขสมก.
ขสมกเนี่ยมันมันก็เราก็มาจาก บริษัท บริษัทเดิม บริษัทเดิมเนี่ยที่มารวมหมดเราก็ต้องรับพนักงานทั้งหมด
เห็นว่าพี่ย้ายตำแหน่งด้วย ไปย้ายตอนไหนเมื่อไหร่เป็นอะไร
ย้ายมาปีสองสี่เพราะพนักงานที่ อยู่ตั๋ว เช็คหน้าตั๋วเช็ค อยู่การเงินเขาน่ะเขาขาดเขาก็เรียกให้สมัครเขาจะเอามาให้ทำแทนหน้าที่ตัวนี้หน้าที่มันขาดเขาไม่รับคนนอกเขาจะเอาคนภายในที่มีความรู้ ก็มาสอบ ครับแล้วก็มาติด
ทำอะไรมั่งครับเสมียนเนี่ย
เสมียนแล้วก็แต่เรามามานั่งอยู่เนี่ยเราก็มาคิดพวกค่าล่วงเวลาพวก เปอร์เซ็นต์รายได้ของพรพส จ่ายเงินเดือนเขา ไอ้อาเป็นลิง ผมคิดว่าผมก็เหมือนเขาเขาจะทำอะไรผมก็ทำผมผมทำอะไรผมก็ทำไปเขาก็ทำก็ไปอ่ะไปไหนก็ไปกันเพราะเราไม่ได้มาเอาเอาตัวนี้มาให้คนอื่นเขามาเป็นภาระ ไปไปรีบตอกบัตรนะเดี๋ยวสายเดี๋ยวสายเร็วเร็ววะ
เขาเขาคล่องมากเลยนะเขาคล่องแคล่วมากเลยนะไม่นึกเลยเราเขาจะเป็นคนอ่าที่แบบ ขาเขาไม่เท่ากันนะคะ ก็เขาก็เป็นคนเฉยๆน่ารักอะค่ะขยัน
ขยันฮะ ทำงานไม่เคยไม่เคยผิดพลาดไม่คือแบบทันตรงต่อเวลาตลอด
เขาหาเงินอย่างเดียวมีหน้าที่หาเงินมีลำบากลำบนยังไงขาดให้อะไรต่ออะไรเขาก็เอามาให้ว่าถ้ามันมีปัญหาอะไรก็ เขารับผิดชอบทุกอย่าง
คือเราเบิกค่าเทอมได้ก็ตัวนี้ก็แบ่งเบาภาระไป ค่ารักษาพยาบาลก็แบ่งเบาภาระไปขสมกเนี่ยที่รักมากเหมือนกับ เหมือนกับในตัวเราเนี่ย มันก็เหมือนเส้นเลือดใหญ่ ถ้าขาด เลือดออกมาเราตายทันทีไม่รู้ว่าต้องเคียงบ่าเคียงไหล่กัน ถ้า ไปก็ไปด้วยกันถ้าอยู่ก็ต้องอยู่ด้วยกันเจริญก็เจริญด้วยกัน ผมก็วางแผนคือว่า ก็มีลูกผู้ชายกะว่าส่งเรียนให้เขาจนได้ ถึงที่สุดอะที่เขาจะทำได้ส่วนมากผมก็ไม่ได้มาอะไรเขามาก คือก็ สอนเขาบอกว่า ไปไหนมาไหนก็อย่าไปรังแกเขาแล้วกันนะ ถ้ามีอะไรก็ให้บอกครูเขาถ้าโดนรังแกหรืออะไรแต่เราอย่าไปทำเขาก่อน
เวลาท้อหรือว่าอะไรเงี้ยทุกวันพ่อผมเดินออกไปทำงานเนี้ย บางทีผมขี้เกียจไปเรียนไปโรงเรียนตอนเด็กๆนะผมก็มองพ่อผมก็บางทีลุยน้ำไปทำงานหรืออะไรเงี้ยมันก็ทำ มีความจุดประกายขยันขึ้น
เห็นบอกว่า คนโตบวชแล้ว
บวชแล้วครับเขาเป็นคนบอกเองเขาจะบวชพอเขาจบปั๊บเขาขอบวชไอ้ตังเราก็ไม่มี ผมก็ต้องไปกู้สหกรณ์มา ก็มาบวชให้เขาเพราะเขาบอกว่าเขาจบแล้วเขาอยากบวชแต่เขาไม่รู้ว่าเรามีตังหรือไม่มีตังเขาไม่รู้ แต่เขาจะบวชนี่เราเฮ้ยเด็ก มีแต่เราต้องบังคับให้เขาบวชกันเด็กอื่นๆนะนะ แต่นี่เขามาขอเราบวชเราก็เลยต้อง บวชให้เขาก็ดีใจภูมิใจอ่ะ ผมเป็นเป็นพ่อเนี่ยผมก็ประสบความสำเร็จตัวผมเองว่าครอบครัวผมก็อยู่ดีกินดีผมก็ภูมิใจตัวว่าผมดีกว่าคนอื่นอีกหลายเท่า
ก็เขาก็เป็นคนดีอะนะ เวลาเราลำบากอะไรต่ออะไรเขาก็ไม่เคยทิ้งลูกเมีย อยู่ด้วยกันก็ไม่เคยให้ลูกเมียลำบากขาดอะไรเขาก็อันนี้ให้
หาด้วยตัวเอง แม่ผมก็จนทำงานมันไม่เหนื่อยหรอกไม่ไม่ไม่ท้อเพราะเราถือว่าเราทำงานทำงานให้มันสนุก
จะเปรียบพ่อเป็นอะไรครับ ก็คงจะเปรียบเป็น ต้นไม้ต้นหนึ่งผมก็เป็นลูกไม้ที่ตกลงมาก็คือถ้าจะมองไปก็เอามองไปว่าต้นไม้ต้นนี้ ก็อยู่มานานแล้วโตสูงขึ้นแบบ มีกิ่งก้านสาขาปกป้องผมได้ตกลงมาอยู่ข้างล่างแล้วก็มองเป็นต้นแบบเป็นต้นไม้ที่ผมอยากจะสูงขึ้นไปเหมือนดังท่าน
ผมว่าความสามารถคนนะมันอยู่ที่ความมันอยู่ที่ความตั้งใจมุมานะอยู่ที่จิตใจอ่ะ ถ้าเรามั่นมามุ่งนะว่าเราต้องทำอย่างนี้ให้ได้ทำอย่างนี้ให้ได้นะ มันก็ สำเร็จ เพราะผมมั่นใจตัวผมยังทำอะไรได้เหมือนกับคนขาดีๆหมด